ช็อกวงการโขน ครูมืด บรมครูโขน ปรมาจารย์วัฒนธรรมไทย เสียชีวิตแล้ว เป็นความสูญเสียอีกครั้งของวงการบันเทิงไทย ต่อการจากไปของครูมืด ประสาททองอร่าม ครูโขน ปรมาจารย์วัฒนธรรมไทย และนักแสดงเจ้าบทบาท เสียชีวิตแล้วในวัย 72 ปี หลังป่วยโรคมะเร็งปอด ครูมืดเสียชีวิตอย่างสงบ เมื่อเวลา 17:21 น.ของวันที่ 5 พฤศจิกายน 2565 หรือเมื่อวานนี้ ด้วยโรคมะเร็งปอดในวัย 72 ปี หลังเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เมื่อวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมา เฟซบุ๊กของกัสมาทองอร่าม หลานสาวของศิลปินชั้นครู ครูมืดทองอร่าม ได้โพสต์ภาพวิดีโอ พร้อมข้อความว่า ลุงคือนักสู้ตัวจริงของหนู ลุงคือผู้ที่มีแต่ให้ ลุงคือศิลปินต้นแบบ ลุงคือผู้ที่ให้โอกาส วันนี้หนูทำหน้าที่หลานเต็มกำลังสุดใจแล้ว คำสอนทุกคำจะอยู่ในใจหนูตลอดไป ขอสืบสานความเป็นศิลปินที่ดี รักษาศิลปะการแสดงแทนลุงนะคะ พร้อมด้วยแฮชแท็กทองอร่าม ลงวันที่ 5 พฤศจิกายน 2565 เวลา 17:21 น.ครูมืดประสาททองอร่าม จากเด็กสลัมสู่ปรมาจารย์ด้านวัฒนธรรมไทย ครูมืด ศิลปินแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ที่มีความชำนาญในศิลปะวัฒนธรรมไทย ประเภทโขน มาตลอดกว่า 50 ปี มีผลงานอันทรงคุณค่า ฝากไว้ในวงการบันเทิงมากมาย ถือเป็นบุคคลต้นแบบที่เปี่ยมล้นไปด้วยคุณวุฒิทางด้านดนตรี และศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ ครูมืดเคยเปิดใจเล่าเรื่องราวชีวิตของตัวเอง จากเด็กสลัม สู่ปรมาจารย์ด้านวัฒนธรรม โดยเล่าว่าในอดีตนั้น ตนเคยลำบากมาก ขนาดต้องขอข้าววัดกินประทังชีวิต อยู่แบบวันต่อวัน หลายครั้งที่ต้องอดมื้อกินมื้อ มีบ้านอยู่ในสลัม บ้านที่ตนอยู่มีหลังคาติดกันเป็นพืช แต่เนื่องจากถิ่นที่ตนอยู่นั้น แม้จะอยู่ห่างไกลความเจริญ แต่ก็มีบุคคลทรงความรู้และศิลปินแห่งชาติ อาศัยอยู่ใกล้ละแวกที่สามารถไปมาหาสู่ได้ ตนจึงมีโอกาสเข้าไปเรียนดนตรีนาฏศิลป์ ซึ่งเริ่มจากการที่เติบโตมาในครอบครัว ที่คุณปู่ คุณพ่อ และคุณอา เป็นนักดนตรีไทย ครูมืดเคยให้สัมภาษณ์ในนิตยสารธรรมลีลา ฉบับ 157 ประจำเดือนมกราคม 2557 ว่า คุณปู่คุณพ่อ คุณอา เป็นนักดนตรีไทย อยู่ที่บ้านคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะ เชื้อสายครอบครัวเรามาทางด้านนั้นครับ คุณปู่ได้รู้จักกับครูดนตรีของกรมศิลปากร คือคุณครูประสิทธิ์ถาวร ก็เลยได้ฝากฝังให้ผมเข้ามาเป็นนักเรียนโรงเรียนนาฏศิลป์ตั้งแต่ปี 2504 ครับ นั่นจึงถือเป็นครั้งแรกของการจุดประกายทางด้านวัฒนธรรมครับ เมื่อจบการศึกษาระดับประถมศึกษาแล้ว ครูมืดได้เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนนาฏศิลป์ในสาขาดุริยางค์ไทย และได้รับการคัดเลือกเป็นนักเรียนในพระอุปถัมภ์ของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมพลทิฆัมพร ซึ่งทำให้ได้รับการถ่ายทอดศาสตร์นาฏศิลป์ไทย จากอาจารย์เสรีหวังในธรรม บรมครูด้านนาฏศิลป์ไทย ต่อมาครูมืดเข้ารับราชการในสำนักการสังคีต กรมศิลปากร ตำแหน่งศิลปินสำรอง ทำให้นอกจากมีโอกาสได้ร่วมงานกับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านศิลปะการแสดงโขน อย่างอาจารย์เสรีหวังในธรรมแล้ว ยังได้ร่วมงานกับอาจารย์ยอแสงภักดีเทวา และอาจารย์เจริญเวชเกษมอีกด้วย กระทั่งครูมืดได้รับโอกาสให้ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้างานกลุ่มวิจัยพัฒนางาน และการแสดง สำนักการสังคีต กรมศิลปากร ก่อนจะเกษียณอายุราชการ ความรู้ความสามารถของครูมืดมีหลากหลายเหลือเกิน เป็นทั้งนาฏศิลป์ชาย โขนลิง ลิเก สวด แหล่ แห่ กล่อม การพากย์โขนละคร แสดงจำอวด โดยมีอาจารย์เสรีหวังในธรรม บรมครูด้านนาฏศิลป์ไทย เป็นผู้ดูแลและถ่ายทอดวิชาความรู้ อีกทั้งครูมืดยังมีผลงานแสดงภาพยนตร์และละครหลายเรื่อง ซึ่งมีไม่น้อย เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรม และยังควบคุมดูแลฉากที่เกี่ยวกับการแสดงโขนอีกด้วย ปัจจุบันก่อนเสียชีวิต ครูมืดได้รับเกียรติจากกรมศิลปากร ให้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปวัฒนธรรมไทย มีหน้าที่ถ่ายทอดความรู้ เกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมไทยทุกแขนง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแสดงโขน ครูมืดเคยเปิดใจทิ้งท้ายถึงสิ่งที่อยากทำหลังเกษียณอายุราชการว่า หลังจากเกษียณแล้ว ผมตั้งใจจะอยู่กับพี่น้องครอบครัว แล้วก็ทำอะไรให้กับสังคม ทำอะไรให้กับโรงเรียนนาฏศิลป์ ทำอะไรให้กับกรมศิลปากรให้มากยิ่งขึ้นครับ ผลงานชิ้นสำคัญของครูมืดก็คือ การควบคุมการซักซ้อมการแสดงโขนรามเกียรติ์พร้อมจัดแสดงหน้าพระเมรุมาตร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในเบื้องต้นทางครอบครัวของครูมืด จะทำเรื่องขอพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ และจะจัดพิธีสวดพระอภิธรรม ที่วัดบางรักใหญ่ จังหวัดนนทบุรี 69 STORIES ขอร่วมแสดงความเสียใจ ต่อครอบครัวทองอร่าม มาณที่นี้ด้วยครับ กราบครูมืดประสาททองอร่าม กราบความงามกราบความดี สีกระจ่าง กราบความจริงกราบแสงทอง ครูส่องทาง กราบศักดิ์ศรีส่องสว่างทางวัฒนธรรม กราบครูครับ